ถ้าหากคุณมองไม่เห็นทาง จงมองออกไปที่หน้าต่าง คุณก็จะพบทางสว่างแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ แล้วก็สวัสดีชาวเกมอเมริกันนะฮะ Truck Simulator นะครับ วันนี้นะฮะก็มีอ่า เอฟ ซี นะครับท่านหนึ่งนะครับบอกว่าพี่ครับอ่าเล่น mod อ่า Viper นะครับ Viper สามแปดเก้า Peterbilt นะครับ ตอนนี้อ่า Viper เนี่ย Viper นี่เมื่อกี้ผมไป search หาดูแล้วนะครับ ตัวรถ Viper นี่มันมันยังไม่อัพเป็น หนึ่งจุดสามเก้า นะฮะ ก็ต้องรอก่อนนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นรถอ่า Peterbilt นั่นแหละนะครับ Peterbilt นะครับผมอ่านผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าภาษาอังกฤษนั้นเรียนมาน้อยครับ <laughs> เนาะนะครับ เป็น Peterbilt เหมือนกันนะฮะ แต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เอาเอาผมจะหาเท่าที่หาได้เนาะ เดี๋ยวรอให้มัน อ่า ถ้าเวอร์รุ่น Weeper เนี่ย รอให้มันอัพเป็น หนึ่งจุดสามเก้า ก่อน เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้นะครับ โอเคนะฮะ ก็วันนี้นะครับ มีอยู่ สอง ลิงก์ด้วยกันนะครับ ก็เป็นลิงก์ ลิงก์แรกจะเป็นรถนะครับ ขนาดไฟล์ก็ ห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ กดดาวน์โหลดครับผม โอเค อีกอันหนึ่งครับ อีกอันจะเป็น อ่า mod เสียงครับผม mod เสียงนะครับ อันนี้เป็นแพ็คเลยนะครับ สิบสาม เมกะบิตนะฮะ กดดาวน์โหลดครับผม อ่ะ โอเค รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะฮะ สักครู่นะฮะ รอสักครู่เนาะ เอาละครับ ก็พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็แสดงในโฟลเดอร์เลยคุณผู้ชม นี่ สองไฟล์นี้นะครับ อ่า อันนี้เป็น .winrar นะ ขอเปิดดูข้างในหน่อย โอเค เป็นไฟล์ เอส ซี เอส ซ่อนอยู่นะครับ อันนี้ปิดเอาไปเลยนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาครับผม ไปตรง Document ครับ ไปตรง American Truck ครับ ไปตรง Mod ครับผม อันนี้ไฟล์บีบอัดเป็นรถนะฮะ ไฟล์รถที่เราเปิดเมื่อกี้นะฮะ ข้างในจะเป็น .scs ครับ ลากใส่ครับผม โอเค เรียบร้อย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อันนี้จะเป็น เอส ซี เอส เลยนะฮะ เป็น .scs เลย อันนี้เป็น เป็น mod เสียงนะครับ นี่เป็น เอส ซี เอส นะครับ ลากใส่ไปเลยครับ move to mode โอเคครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับ ก็เข้าเกมได้เลยนะฮะ ผมขอเช็คดู mod ผมก่อน โอเค ตอนนี้ใส่ตกแต่งภายในแล้วก็ mod พ่วงเนาะ โอเคนะครับ เป็นสองตัวนี้เลยนะครับ ล่าสุดเลย นี่ติ๊กเข้าไป ติ๊กเข้าไปครับ กด confirm ครับผม กด continue ครับ อันนี้ผมเอา mod ออกครับ มันเลยขึ้น เด้งอย่างนั้นนะ โอเคนะครับ ก็พอเข้าเกมเสร็จนะฮะ ไปตรง Truck Dealer ครับผม ไปตรง R Accessory Mode นะฮะ นี่ขึ้นมาละนะฮะ ลองกด Customize ดูมันแต่งอะไรได้บ้าง คันนี้ โอ้โห ท่อยังสวย หล่อนะครับ คันนี้หล่อมากนะฮะ ไม่หล่อธรรมดาหล่อมาก อันนี้ อ๋อ ผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับนี่ หรือว่าจะเอาเป็นอันแรก โอ้ย ข้างในเป็นอะไรอะ เป็นที่นอนเหรอ ว้าว สวยมาก เออ เอาเป็นหัวแบบไหนดีคุณผู้ชม เลือกไม่ถูกแล้ว โอเค เอาแบบนี้แล้วกัน มีลองโลด้วย มีโลด้วย โลเวอร์ โอเค มีแปดคูณสี่ เป็นรถเครนได้ด้วยเหรอ เป็นสิบล้อได้ด้วย โอ้โห สวยสวย สิบล้อได้นะคุณผู้ชม นี่รถอะไรเนี่ย โว้ เป็นได้หลายรถมาก เป็นรถอะไรอะ สตูดิโอ นี่รถอะไรไม่รู้ เฮ้ย เท่มากเลย <laughs> โอเค ลองไปเลือกกันดูนะครับ คุณผู้ชม ผมจะเอาเป็นหกลองดีกว่านะครับ หกสี่โลลองนะ ยาวไปหรือเปล่า ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เครื่องยนต์ครับ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเดิมเนาะ เครื่องเดิม ถ้าเป็นเครื่องแต่งก็จะเป็น ตัวนี้แหละนะ เลื่อนขึ้นมานะครับ เครื่องแต่งน่าจะอยู่ข้างบนเนาะ นี่ อันนี้คล้ายๆเมื่อวานเลยนะครับ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ เอ็ม สิบเอ็ด นะครับ ห้าร้อย เทิร์น สิบสาม สปีดนะครับ มาดูภายในครับผม Folder Dash นะครับ New Dash ภายในเยอะมากเลยนะ เออ Folder Dash Screen เอาเป็นแบบเก่านะฮะ New Dash New Dash จะเป็นจะมี จี พี เอส นะฮะ จะมี จี พี เอส ตรงนี้ ถ้าเป็น Older Dash เนี่ยจะไม่มี จี พี เอส นะ อืม ผมเอาเป็นแบบแบบเก่าแล้วกันนะครับ แบบ แบบเก่าเนาะ แล้วก็สีแดงนะครับ นี่สีเขียว สีแดงครับ มาดูชุดสีครับ อ่า วิปเปอร์เหรอ อืม เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ขอยกเว้นสีแดงไปก่อนนะ สีแดงเยอะแล้วนะครับ รถผมสีแดงเยอะมากนะ โอเค มาดูว่าแต่งอะไรได้บ้าง โอ้โห เยอะมากเลยคุณผู้ชม ใช่ อันนี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ โอ้นี่เยอะมากเลย บัมเบอร์นี่เยอะมาก แล้วก็มี แอล อี ดี นะครับตรงนี้ แอล อี ดี bar เนาะ คลาสสิก ขอไปเสียงไก่ด้วยนะครับ มันไม่รู้มันขันอะไรเวลานี้นะ <laughs> แปลกมากเลย พิงเกอร์ พิงเกอร์น่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะฮะ พิงเกอร์บาร์แล้วกันเนาะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้จะเป็น ไฟหน้าครับผม โว้ว มีไฟแบบนี้ด้วย เขาเรียกว่าไฟอะไรนะ แอล อี ดี เปล่า อืม ไฟหน้าเยอะมากเลยคุณผู้ชม ของแต่งเยอะครับ แบบนี้ โอ้โห แน่นครับ แน่นปัก เอาแบบที่สองอ่ะ เดี๋ยว มีข้างบนอีกเหรอ เมื่อกี้มีข้างบนด้วยนะ ว้าว เลื่อนขึ้นข้างบน คุณผู้ชมเลื่อนขึ้นข้างบนได้นะครับ ปิ้นเหรอ โครม ผมเอาเป็นโครมแล้วกันนะฮะ ก็ขออภัยเสียงไก่ด้วยนะ มัน มันไม่รู้มันชอบขันอะไรเวลานี้ เออ อันนี้โลโก้นะฮะ ตามใจชอบเลยนะคุณผู้ชม เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ไม่ใส่แล้วไฟ โอ้นี่มีแคทซีนะครับ โครงตรงนี้นะ เบส ผมเอาเป็นสีแดงครับผม เฟรมเนาะ โอ้เรียกอะไร เฟรมเนาะ เฟรมรถ โอเค มีแหลกข้างหลังครับ อืม มีหลายแบบหลายสไตล์ ผมเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะฮะ custom หรือเปล่า custom อ่า ประมาณนี้ ด้านหน้าเรายังไปไม่หมดเลยใช่ไหมเมื่อกี้ เราไปถึงไหนแล้ว อันนี้ฟิลเตอร์ ว้าว สวยครับ สวยมากเลยอะ ชอบเลยคันนี้ นี่เอาแบบเนี้ย มันสวยแล้วอะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้คุณผู้ชมดูก่อนมันมีอะไรมั่ง โอเค ผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ สุดเลย อย่าเอาลงเยอะนะครับ เดี๋ยวมองไม่ค่อยเห็นทางนะ โอเค ประมาณนี้เนาะ อินเตอร์ครับ ไฟอินเตอร์ครับผม เป็นไฟสีน้ำเงินเนาะ โอเค <coughs> ไม่มีแล้วนะ ก็ผมจะเอาแบบเดิมแล้วกันนะครับ อยู่ไหน โอเค แบบปืนนี่แหละ ด้านข้างตรงนี้เป็นกระจกนะฮะ โครม เดี๋ยวผมเอาแบบเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงอะไร ตรงนี้ล่ะ มีกันกระจกด้วยตรงนี้ โอ้ หล่อครับ หล่อมาก คันนี้ โอ้ สุดจริง โอ้ แถวนี้ใส่ อันนี้ใส่ไฟได้ด้วย โอ้โห บิ๊กโหลด โอเค อันนี้ไปแต่ง อ่า ย่อยกันเอาเองนะครับ คุณผู้ชม ตรงนี้ ผม ผมขอข้ามแล้วกันเนาะ นี่คืออะไร มีแตรตรงนี้ด้วยเหรอ เอาแตรใส่ <laughs> ข้างล่างนี่นะ เท่มากเลย เอาตรงนี้กันล้อข้างหลังนะครับ เดี๋ยวกล่องอันนี้ถ้าใส่มันไม่ติดหรอ มันจะไม่ติดพ่วงเหรอครับ โอ้โห มีเยอะมากคุณผู้ชม ดูดิ แต่งกันไม่หมดนะ ก็อย่าเอาเตี้ยเกินนะ บางทีมันไปขูดพื้นนะครับ ผม ผมก็เคยละ มีอยู่คันหนึ่ง <laughs> เลือกแบบเตี้ยเกินอ่ะ ไปขูดพื้นเฉยเลย คลิปนี้ยาวหน่อยนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าของแต่งมันเยอะครับ เยอะจน ผมอาจจะเอาเป็นตัวนี้เนาะ เจ็ดเนี่ย เดี๋ยวเลือกให้คุณผู้ชมดูครับ ใส่ได้เยอะไหม เจ็ด โอเค เอาตัวนี้ หมด ตรงท้ายตรงนี้เลือกได้อีกนะคุณผู้ชมนะ โอเค เอาแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมไปแต่งเพิ่มเอานะครับ ไฟตรงนี้ ผมขอข้ามไปก่อนนะครับ โอเค มีเพลทตรงนี้ด้วย ปิดตรงนี้นะ เออ อันนี้สวย โอเค อันนี้คืออะไรครับ อ๋อ แอร์บาร์ ติดบั๊กไว้เนี่ยของแต่งเยอะขนาดนี้ อันนี้ไม่ใส่ดีกว่า ไม่ใส่ดีกว่า นั่นไง ลืมใส่กระจก โอ้ย มีล้อมาให้ด้วยนะคุณผู้ชม แบบเขาใส่ล้อมาให้เลยอะ โอ้ มีบั๊กด้วย มาดูภายในสักนิดหนึ่ง มันแต่งอะไรได้บ้าง พวงมาลัยครับ เรโทรครับผม เป็นแบบพลาสติกเลย ว้าว นี่เป็นซีทแพ็คนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว เออ เอาเป็นแบบสามอ่ะ เออ อันนี้ อันนี้ มีแผง แผงหน้า มันเข้ามาข้างในได้ด้วยเหรอ อ่า งงงง งงหมดละ อันไหนเป็นอันไหน นี่นี่นี่มีหัวเกียร์ หัวเกียร์ นี่ นี่ อย่า เท่ <laughs> เท่มากเลย อันนี้ซิทแพ็คครับผม ซิทแพ็คนี่ผม เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเอาไปใส่กัน นี่มีผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงครับนั่งครับตรงนี้ อืม หรือจะเอาน้องหมามาด้วยนะครับ ก็ตามใจหรือจะเอาเป็นน้องแมวนะฮะ นี่ตามใจคุณผู้ชมเลยนะฮะ ซิทแพ็ค โอ้โห ผมจะไปตรงไหนดีเนี่ย ตึบหมดเลย จี ที เอส ข้างบนหน่อย อันนี้ที่ห้อยครับผม มันดูไม่เรโทรอ่ะ มันดูไม่ อ่า ประมาณนี้ หมดหรือยังครับนี่ น่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชม ประมาณนี้เนาะ โอ้โห นี่ผมใช้เวลาไป ยี่สิบห้า นาทีในการแต่งรถคันนี้ เอาละ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแต่งไฟเพิ่มเติมเอานะ โอเค เราลองซื้อดู กดซื้อครับ อืม ลองเปิดไฟหน่อยดิ ว้าว สวย ไฟเลี้ยว โอ้ ไฟอินเตอร์ก็สวยนะ เอ๊ะ ทำไมโลโก้พวงมาลัยมัน <laughs> ดูอันนี้จังเลยครับ ดูแบบ โอเค กระจกเปิดได้ปกตินะคุณผู้ชม เอ่อ เดี๋ยวผมจะลองปรับเบาะดูสักนิดนึง มัน มันมุมมองมันข้างหน้าไป ชอบแบบหลังๆหน่อยอะ แปดสิบอะ โอเค โอเค ประมาณนี้ กด เอฟ สี่ นะ กด เอฟ สี่ เอฟ สี่ แหละ ประมาณ สองหรือสามครั้งนี่แหละ โอเค โอเค ใช้ได้ปกติ อุ้ย แต่ อืม เสียงหล่อไปอีกแบบนึงนะฮะ เหมือนว่าคันนี้จะมีพ่วงมาให้ด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เอ้ย มีพ่วงมาให้ด้วย นี่ นี่นะ เป็นมอดแบบเขาลงมอดพ่วงมาให้ด้วยนะ คือพ่วงมันมากับมอดนะครับ มากับ มากับรถเลยอะ เท่ดีนะ สีอะไรดีนะ มีพ่วงมาให้ด้วย สวยสวย อันนี้ล่ะ อันนี้คืออะไร พ่วงอะไรเนี่ย ไอ้พ่วงนี่มันต้องใช้กับไอ้รถ ตรงที่มันเป็นนั้นหรือเปล่าครับ ที่เราปรับเป็นอันนั้นน่ะ ปรับเป็น บอกไม่ถูกนะ เนี่ยเนี่ยที่เราปรับเป็น เนี่ยเนี่ยที่เราปรับเป็นตัวเนี้ย เออ น่าจะใช่นะ เนี่ย เออ เอา เอาไปปอ เอาไปต่อกับพ่วงนั้นได้ โอเคเนาะ ก็คุณผู้ชมครับ ก็เพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าด้านหน้าตรงนี้เนี่ย มัน มันไปได้อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ อ่า ตรงนี้ครับ ตรงนี้กากบาทออกนะครับ แล้วก็มันมีตรงนี้ครับ เนี่ยตรง อ่า ฟิลเตอร์ ไอ ไม่ใช่ดิ ตรงด้านหน้ารถตรงเนี้ย เออ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ กิวเปล่า <laughs> เออ อ่านไม่เป็นเหมือนกันนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยครับ นี่เลือกเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยน อ่า นี่นี่ เปลี่ยนบังล้อตรงนี้นะครับ ให้เป็น new filter นะฮะ นี่จะได้แบบนี้เลยนะครับ จะได้แบบต้นคลิปเลยนะฮะ ได้แบบที่ผมทำโชว์ต้นคลิปอะนะครับ สวยครับ แบบนี้สวยครับ สวยมากเลยนะครับ ถ้าใครชอบแบบแบบนี้ก็เลือกตามผมนะครับ แบบนี้นะ อันนี้เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ โอเคเนาะ เอาละครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถเจ๋งๆ สวยๆ นะครับ ก็จะเอามาลงอีกนะครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ นี่ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ มีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปแล้วครับ